พอออกก่อนไหมออกวก่อนโอโอ,โอ,โอ,อยอยใูรก eh ็ไม่ยไปเอราวเป็นไตปุ๊บบปุ๊บปุบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บป่๊บปุ๊บปปุ๊บปุ๊บปุบบุบบุบบ เดี๋ยวว่าดูปิด <coughs> <coughs> <coughs>